เขาต่างร่ำลือกันว่าพ่อเป็นคนขายชาติขายแผ่นดิน กล้าไม่เคยเชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มาวันนี้ กล้าได้มาพบพ่อด้วยตัวของกล้าเอง มันทำให้กล้าเชื่อ เชื่อในคำร่ำลือ ของชาวกรุงศรีอยุธยา ฉลนว่ามันคงจะเป็นความจริง เพราะว่ากล้าดูจากการแต่งกายของพ่อ ที่อยู่อาศัยของพ่อ มันบ่งบอกได้ชัดเจน ว่าพ่อมีความสุข มีความสุขที่ได้มาอยู่เมืองพม่า
ไม่ใช่
ความสุขที่เขาหยิบยื่นให้กับพ่อ มันอาจจะทำให้พ่อลืม ลืมคนที่อยู่ข้างหลัง อย่างเช่นแม่พิกุล ตอนนี้แม่ไม่ผิดกับขอทานเลยพ่อ
พี่กุล
เสื้อสักตัวแม่แทบไม่มีจะใส่
พี่กุล
ข้าวสักเม็ดแม่แทบไม่มีจะกลืน ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องถูกยึดเป็นของหลวง แม่ต้องนอนตามศาลาวัด ทนฟังคำด่าของชาวกรุงศรีอยุธยาทุกวัน แต่วันนี้ที่กล้ามาอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าแม่ขอร้องให้กล้ามาตามพ่อ ให้กล้ามาพิสูจน์ความจริง ว่าพ่อเป็นคนขายชาติขายแผ่นดินจริงหรือเปล่า แต่กล้าเชื่อว่าที่พ่อทำแบบนี้พ่อต้องมีเหตุผล แม่ให้กล้า นำผ้าผืนนี้ติดตัวกล้ามาด้วย เพราะแม่บอกว่าแม่ จะอยู่ข้างกายกล้าตลอดเวลา แม่ยังรักและก็ยังรอพ่ออยู่ ถ้าพ่อยังรักแม่ ถ้าพ่อยังรักกล้า ถ้าพ่อยังรักในศักดิ์ศรีของแม่ทัพขุนไกร พ่อ พ่อกลับไปกับกล้าเถอะนะพ่อ กลับไปบอกชาวกรุงศรีว่าที่พ่อทำแบบนี้เพราะอะไร พ่อกลับไปหาแม่กับกล้าเถอะนะพ่อ แม่รอพ่ออยู่ กล้าขอร้องนะพ่อ พ่อกลับไปกับกล้านะพ่อ นะพ่อ
ช้าก่อน ตัวเท่ากูรู้เท่ากัน คิดว่าเปลวฟ้า ฟังไม่ออกเหรอคะ ว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ เอาเป็นว่า เปลวฟ้าจะให้เวลากับพี่ก็แล้วกัน รู้ใช่ไหมคะ ถ้าเปลวฟ้าไม่พอใจ เอะอะโวยวายขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น กับไอเด็กสามคนนี้
เปลว พ่อพี่รู้ ว่าพี่ต้องทำอะไร อยู่ในฐานะอะไร แผ่นดินของใคร ขออย่างเดียว อย่าวู่วามไป เดี๋ยวพี่จัดการให้
รู้ก็ดีแล้วค่ะ
อย่าทำอะไรให้เขาพี่ขอร้อง
ถ้าอย่างนั้น ก็รีบๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ ไม่ชอบรอนาน
พ่อ
พ่อขอโทษนะลูก
พ่อกลับไปกับกล้านะพ่อ แม่รอเราอยู่นะพ่อกล้าขอร้อง
ไอ้หนุ่มแต่งหน้าทั้งสาม เจ้าคงมาผิดที่ผิดทางแล้ว ที่นี่คือตองอู ไม่ใช่กรุงศรีอยุธยา คนชื่อขุนไกร มันตายกลางสนามรบไปนานหลายปีแล้ว ที่ยืนตรงหน้าของเจ้า เราคือขุนวังมังนาลา แม่ทัพแห่งตองอู
พ่อ ถึงยังไงพ่อก็ไม่ยอมรับอยู่ดีใช่ไหม
กลับไป
ว่าพ่อคือแม่ทัพขุนไกร แม่ทัพจากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
กลับไปก่อน
ใช่ไหม
บอกว่าขุนวังขุนวังไม่ได้ยินได้ไงว่ากลับไป
ก็ได้ ไอ้กล้ากลับก็ได้ ไม่อยากจะอยู่หรอกที่นี่
เยี่ยมเลยค่ะคุณพี่
อยากจะบอกให้รู้ว่ากล้าผิดหวังในตัวพ่อมากที่สุด
ถูกใจ
ก่อนจะกลับอยากจะรู้จังเลย
ขอบคุณ
สงสัยมาก อยากจะรู้จังว่าผู้หญิงที่นั่งตีนเก่าอยู่เนี่ยมันเป็นใคร
ที่บอกว่าให้ถีบไง
มึงไปมองอะไร
ตามใจผัวไม่มีเวลาดูแลเท้าตัวเองเลย
เออ
ไม่เหี่ยวได้ไงแล้วก็ต้องลุยน้ำมาดู
ตาซอกแซกเหลือเกิน
เฮ้ยยังไงเว้ยน้ำมาครึ่งนึงแล้วนะ
รีบๆบอกไปเลยค่ะคุณพี่
ผู้หญิงที่นั่งเคียงข้างข้าขุนวังมังนาลา
เป็นใคร
ข้านามว่าตะละแม่เปลวฟ้าเป็นเมียของเรา
เมียเหรอ
เออ เฮ้ย
เป็นอะไร ไม่ได้ถลกหนังหัว
ผิดจังหวะอีกแล้ว
เออมึงนี่
จะรีบไปไหนรีบหนีน้ำเหรอ
กลัวน้ำท่วม
บ้านมึงน้ำท่วมไง
บ้านมึงไง
ไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไม
ก็มึงทำหน้าสำหรับลอยน้ำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะหัวหน้าอำเอ
เฮ้ย
อะไรไป
พ่อมีเมียใหม่เนี่ย
เออไง
ไอ้ไก่กบ
ทำไม
เผามัน
เฮ้ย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 ไอ้ไก่
เผาเลย
ตะละแม่ไอ้ไอ้กล้าลูก
พี่
โอ้โห
ไม่ได้ลูก
อย่าว่าค่ะคุณพี่
นี่นึกไม่ถึงเลยเนี่ยมันจะหนีแม่มามีเมียใหม่อยู่ที่
เรื่องใหญ่เลยนะ กล้า
ตายแล้ว
นี่เนี่ย
ไอ้ไก่
ตำรวจเรียกรอ
ไม่ต้องกลับแล้ว
พ่อ
ปภมาเก
ไอ้ไก่ไอ้
เฮ้ย
ใช้ไม่ได้
กล้า
เผาเลย
เผาได้ไงเรา
รีบเผาเดี๋ยวน้ำสูงกว่านี้ไฟไม่ติด
นั่นเราก็เผาห หลังคามันสิ
ก็เผาสิ
กูเผาไม่ได้ไง
ทำไม
กูไม่มีน้ำมัน
อ้าวร้านกระจุงเก็บไปซะแล้ว
นั่น
ให้ยืมน้ำมันซะหน่อย
ไม่ใช่น้ำมันอย่างนั้นมันจะเผาได้ยังไงเล่า ต้องน้ำมันก๊าซ
ไอ้ไก่
ไปเอาอะไรก็เผาได้ก็เผาไปก่อนเลย
ไปหาที่ช่วยกูสิไม่มีคนช่วยกู
กล้าอย่าลูกอย่า
แล้วเดินหาอะไรอีกเนี่ย
ไอ้กบ
เอ้า
ไอ้กบ
แล้วไปไหนแล้วไอ้กบ
ไอ้กบอ่ะ
เฮ้ย มึงมาตอนไหนวะ
ก็นั่นน่ะสิเอาเขาเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าว แม่ข้ามาตามพ่อ
เออ
ตกใจนึกว่าเล่นเรื่องเสือ
เสือ
พ่อ
ฮะ
ได้ยิ้มมุมปากไว้
คนก็จะดูมันไม่ทั่ว
พ่อ รีบอื่นเลย
อะไร
เออเข็มกีฬาต้อง
ใครอะ
เอาถ้ากูเขิน
รอดแล้ว
ใครใครมึงให้กูดูอะไรเนี่ย
เออ
ใครวะเนี่ย
มีคนที่แกงเขาไลน์มาเลยพ่อ
ลายว่าอะไรวะน่ะ
อะไร ดอลล่าร์เลยเนี่ย
ดอลลาร์
คืนนี้ป้าจะหาหนูไหม
จะมาหา
เฮ้ย มึงผิดแล้ว มึงดูดิป้าก็จริงแต่ชื่อข้างหลังอะไรป้าป๊อกเนี่ย ดอลลาร์พ่อมึงอะที่อีนั่นเป็นกระเทยอะ
เออพ่อกูเอาก็เจอ
และเสือคืออะไรเสือ
เออ เล่นไปยังมุกนั้น
เลยเลย
ผ่านไปไวมาก
กล้าอย่าลูกไม่ได้ลูก
อ๋อ
ทำอะไรเนี่ย
ใช่สิ ใช่สิ ลูกชายอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลฮะนี่นั่งเรือนี่มันลงจากเรือตรงนี้นี่ตรงนี้เนี่ย
โอ้โหไม่ลงเรือด้วย
ติดท้อง
มาทำไม
มาตามหาพ่อที่เมืองพม่า
ใช่
แล้วไง
ไม่ยอมกลับ
เออ
ฉันลอยว่าคงจะหลงตู้เย็นพม่านะสิ
มาแล้ว
ตู้เย็นเมืองไทยมันคงจะเล็ก
เออ
เออ
ไม่เหมือนตู้เย็นของพม่าหรอก
เออ
มันคงใหญ่คงใหญ่สินะ
อ่า
ก็ใช่นะสิจ๊ะ ตู้เย็นเมืองไทยนะคอมมันเล็ก ไม่เหมือนตู้เย็นเมืองพม่า
ทำไม
เออ
คอมน่ะมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ พอแช่ทีไรก็แข็งอย่างนั้นแหละเว้ย
แข็งเหรอ
เฮ้ย
กล้า
แข็งเหรอ
ตายแล้ว
นี่นี่
ไม่ต้องมีละคนที่สี่มีแค่สามพอ
อ่า
คุณพี่มากดปุ่มเบอร์ห้าเลยค่ะ
เฮ้ย ตู้เย็นของดีเว้ย
ตายแล้ว
ฮะนี่แหละที่นี่เขาเรียกว่าโตชีบ้า
อุ้ย
ยี่ห้อดัง
ไอเราก็นึกว่าฮิตาปิ
เฮ้ย
เฮ้ยอิตาชิ
นั่นแหละ
ตายแล้ว นี่มาทำอะไรคะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วคุณ
เออ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ซิงเกิล
ซิงกงซิงเกอร์
คุณขา
อะไรคะ
เมื่อกี้คุณเอาอะไรตีฉันคะ
พูดเพราะด้วย
ท่อแอร์ค่ะ
โอ้โห
ทำไม
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้คุณเอาไปปลาอะไรมาคะ
ก็ปลาตู้เย็นเบอร์ห้านู่นน่ะ
เออ
กูต้องรอปีหน้าอีก
ทำไม
กว่าจะครอบครูอีกทีนึง
โอ้ยครูไป
ครูก็หนีหมดแล้ว
กล้า
บอกปลาเหลือเกิน
พ่อขอ กลับไปก่อนลูก
ชื่ออะไรนะ
ฉันน่ะเหรอ
คนอะไรโอ้โหติดชื่อเยอะเลยไม่รู้จะเรียกชื่อไหนนี่
ไม่ได้
เรียกชื่อผู้มีพระคุณลูก
อันนี้เขามาส่งดอกให้
อ๋อ
ฉันจะแน นะนำตัว ตาระแม่ เปลวฟ้า
อะไรนะ
เปลวฟ้า
อะไรสิ
เปลวฟ้า
ขออีกเที่ยว
อัฟฟ้าฟ้า
เออ
ลิ้นเปี้ยไปแล้ว
ไม่เปลวฟ้าใช่ไหม
ทำไม
มาคุยกันดีๆฉันไม่อยากมีเรื่อง
ทำไมจ๊ะ
พากลับบ้านไปนะ
แม่ฉันเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเหมือนเธอ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้พ่อเนี่ยเคยอยู่กับฉันอยู่กับแม่ฉันครอบครัวอบอุ่นมากแต่พอมาทำศึกและจนพ่อฉันต้องมาอยู่ที่พม่าเนี่ย
อืม
เธอแย่งพ่อไปจากแม่ฉันเนี่ยเธอรู้สึกผิดบ้างไหม ถ้าหากว่าเธอเนี่ย
เดี๋ยว
ยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง มีทิชชู่ไหม
ทำไมอ่ะ
หยิบไปทิ้งสักทีสิ
โอ้ย คน
หัวเราะหน้ามีเรื่อง
คนไม่ใช่ตัวรำคาญ
ปล่อยพ่อฉันกลับไปหาแม่ฉันเถอะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไปพ่อกลับ
อุ้ยตายตายตายแล้ว
มันโกรธกันไม่ได้
มึงไม่รู้สันดานพ่อมึงหรือไงฮะ
ทำไม
โอ้ยคงจะเป็นเวรกรรมของแม่มึงละสินะ
ทำไม
พ่อมึงถึงได้เที่ยวมีเมียไปทั่วน่ะ ทำไมไม่รู้เหรอพ่อเองก็เป็นคนดีที่หายาก
หายังไง
ทำไมอ่ะ
เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลย
โอ้ย
ไปวัดทอดกฐินที่วัด ค่ะคุณพี่จะบอกให้รู้นะจ๊ะ
สรุปจะคืนไหมล่ะ
สาวเมืองพม่า
กลับไปก่อน
เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกโว้ย
เฮ้ย
อ่า
ไม่ได้พูดแบบนี้หมายความว่าไม่ให้เหรอ
พี่ปกพากลับไป
อ่างั้นมีเรื่องนะ
มีก็มีสิ
เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่ง
รออีกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
หึ ลงไปเล่นน้ำมั้ง
เนี่ย
มันนี่สิ
เล่นเล่นด้วยดิ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โห
ก่อนนะ
หาพวกอืม
เฮ้ยไปเว้ย
กล้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า นี่มั่วแล้ววัดไทยเนี่ย เอามาเกี่ยวอะไรเนี่ย ยืนห่างๆเลย
น่ะมันชิวๆใส่มึงด้วย
เขาไล่กูเหรอ
เออ
ไม่ใช่ ไม่มันไม่ดัง พักนี้ทำอะไรก็ไม่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไหว้หลวงพ่อยิ้มนะ
หลวงพ่อหลวงพ่อยิ้ม
กล้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า ไม่คิดเลยว่าพ่อเนี่ยเขาจะหนีแม่มามีเมียใหม่อยู่ที่นี่ พอกล้ามาเจอพ่อก็ต้องมาทะเลาะกับเมียใหม่พ่อเขาซะด้วยและกล้าเป็นคนด่าไม่เก่ง อยากจะร้องด่าเปลวฟ้าสักนิดนึงถ้ายังไงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กล้าสักหน่อยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ตบไม่หมด
อะไรป่ะฮะ
โอ้โห
ของเราก็ต้องมีบ้างแหละ
ทำไม คิดว่ามีพวกคนเดียวไง
นี่อะไรไหมนี่ตรงน้ำนี่เอาไหม
เออ
โอ้โหโอ้โห ทำไมที่นั่งเป็นพวกสอนรามทั้งนั้นเลยไง เออ
เปลวฟ้าเดี๋ยวออกไม่ได้ออกทางเดียวนะ
เออ
ใจเย็นนะ
ปากเป็นอะไรวะน่ะ
จริตเขา
เออ นึกว่ามีพวกคนเดียวละมั้ง เดี๋ยวจะหาบ้าง คุณพี่คะเป็นกำลังใจให้เมียด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่คอยเชียร์
เอาเลย
อะไร
ก็ไปหาเสียงที่ลูกเบลลี่ไป
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชี้วิต
เอ ย นี่ก็บ้าที่จริงๆเลย
ยืนอึ้งๆเหมือนลูกให้ดูหน่อยดิยืนอึ้งๆ
เหมือนจัดเลย
ชอบ ชอบใจ
เออ น่าตั้งชื่อลูกไอ้เบิ่ง
ผู้หญิงบ้าอะไรชื่อเบิร์ด
เออ
ไหนดูหน้าสิอ๋อพ่อสอนรามโถอย่างหน้าเลยพ่อสอนราม
ไม่มีความเป็นผู้หญิง
เอาน้ำสาดสักทีที่ไปหาเสียงไป
เดี๋ยวจะหาเสียงบ้าง
เอาเลย
เราต้องเสียงซอฟต์ๆลงนิดนึงเขาจะได้เห็นอกเห็นใจ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีด้านซ้าย สวัสดีด้านขวา
จ้า
สวัสดีด้านหน้า
จ้า
สวัสดีด้านหลังนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังจมไปในน้ำแล้วหนู
วันนี้
เฮ้ยยัง
ไหว้ใคร
ยังจม
วันนี้นะคะ เปลวฟ้าจะไปขอความเห็นใจค่ะ
ผมว่าเราเลิกกันเลยไหมล่ะ
คุณจะหาเสียงอยู่เลยนะ
เครื่องเสียงไม่ได้เครื่องเสียงเริ่ม
คุณพ่อคุณแม่คะ
แบตไม่เข้าหม้อต้มแล้ว
วันนี้นะคะ ดูสิคะ เปลวฟ้ามีผัวแค่คนเดียว เขาก็จะมาแย่งผัวเปลวฟ้ากลับไป หวังคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณหลานคุณเหลนคุณหลงคุณหลงทั้งหลาย
พอแล้ว
ช่วยเป็นกำลังใจ เลือกเปลวฟ้า เลือกเปลวฟ้า เลือกเปลวฟ้า
โอ้ย
แอะแฮะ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 เข้ามาสิแอะแฮะแอะแฮะ
เฮ้ย แกไม่ดูอะไรเลยดูแต่ในกล่อง
กำลังหาเสียง
อ่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าคืนนี้นะคะ ใครเลือกเปลวฟ้า รับรองแถวย่านบ้านนี้ บริเวณวัดท่ากาลอง
เป็นยังไง
น้ำจะท่วม
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำไม่ท่วม
เดี๋ยวเอาเรือมาลงให้ไง
อ๋อมีลิเกให้ดูก็ต้องดูในเรือ
ใช่
โอ้เป็นคนดูลงเรือ
น้ำจะใส
เคยกินแต่น้ำพริกลงเรือ
ไม่เกี่ยวกัน
กูแก้ไม่ทันนะ เอาใหม่ ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย แต่ก็ยังดีกว่าเสือก็แล้วกัน
แล้วยิ้มมุมปาก
ใครพูดเสีย
น้ำจะใส ไฟสว่าง หนทางจะดี
ไม่มีใครเลือก
ที่สำคัญ รีถูกจ้า
รีถูก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ นายกสมาคมหนีเมียเที่ยวกะหรี่แห่งประเทศไทย
โอ้โหไอ้นี่บอกพอถูกไม่ได้วิ่งปลอดเลย
โอ้โห
อยู่ด้วย
ฮะ
อยู่ด้วยสิ
อยู่ด้วยใช่ไหม
อยู่ด้วยสิ
ทำไมถึงอยากอยู่กับเราล่ะจ๊ะ
รีทู พี่พี่น้ำมาบันไดชั้นหนึ่งแล้วพี่
เออเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
เออ
ชั้นหนึ่งแล้วประกันมีด้วย
เอาไงอยู่ข้างใคร
น้ำท่วมชั้นหนึ่งไม่ได้ประกันชั้นหนึ่ง
เฮ้ย อะไรไอ้ไก่กบ
มา
มานี่ดิไปเลือกทำไม
กูอยู่นี่เพราะว่า
เราพวกกัน
มีของถูก
ของถูกอะไรเล่ามันดีตรงไหนอะ
ดีไงกูจะได้เป็นเอด
อืม
เป็นเอด
อือฮึ
มึงรู้ไหมเอดอะไร
ทำไมนะกูชอบอยู่คนเดียวกูเป็นเอด
เอ็ดเลย
ฮะ
เอกเทศ
มึงนี่แถไปเลย
เอดยิ่งกว่ามะเร็งอีก
เอา
มึงคิดว่าเอดอะไร
เอกเทศ
ไม่ใช่อะไร
เออะข้าราชทูต
เออะ
เอ
เออะขนาดพูด
โอ้ย
มึงยังพูดไม่ถูกเลย
โอ้ยชอบ
จะเอายังไง
กล้าไอ้ไก่
โวยวาย
ปล่อยพ่อกลับบ้าน
ไอ้กบ
ไม่ให้กลับ
กลับบ้านไปก่อนลูก
พี่ใจใจใจเย็นขอโทษเถอะน้องขอถามพ่อสักคำ
ลูก มาถามตอนนี้เลยกลับบ้านไปก่อน
ทำไม
พ่อทิ้งแม่ให้แกช้ำพ่อใจดำไม่เนี่ย
กลับบ้านไปไก่กบ มึงอะ
ไม่ให้กลับ
พ่อทิ้งเมียเก่า
ใจเย็นๆ
เอาใหม่ นี่หรือขุนไกรคนกล้า
กล้า
พ่อทิ้งเมียไทยมาได้พม่าทำไมพ่อมามั่วเมีย
แล้วไง
พม่าเป็นพวก
ไอ้กบไอ้ไก่
ศัตรูพ่อก็รู้พ่อก็เห็น
ที่ว่าพ่อแล้วเนี่ย
นางเปลวฟ้าดูท่าจะเป็น
ว้ายตาย
ข้างในอาจเป็นของเสีย
มากไปแล้ว
พ่อทำตัวเจ้าชู้พอเที่ยวไปอยู่หลายชาติหากมีลูกพลันเกินคลาดก็เหมือนไข่หน้าไทยเรีย
ปากดี
พอเที่ยวเอาเชื้อไปเที่ยวแพร่ที่ร้อยแม่
อี
เนี่ย
เฮ้ย
เฉียดไปนิดเดียว
ตายแล้วคุณพี่
ตังค์เลยครับ
โท ลูกอย่าด่าพ่อเลยอ้อลูกเอ๋ยลูกพ่อ
คุณพี่มันว่าตัวเอง
ไอ้ตลกคนอื่น
เรื่องลงตัณหามาตัวหอมนี่มันเป็นข้อเสื่อมเสียพ่อถูกพม่าขู่เข็นพ่อจำเป็นต้องทำเจ้าอย่ามาพูดปากปร
อ่ะ ไม่ให้กลับ
พ่อกลับไปกับกล้า
ำว่าพ่อทำเป็นเปรี้ยไม่อยากมากเมียมากแม่เพราะพ่อมันแก่แล้วเพลีย
พ่อ
กลับไปกับข้าพ่อกลับไม่ได้ตอนนี้กลับไปก่อนเชื่อพ่อแล้วจะจะรอดความตายไอ้ไก่
กลับไป ไม่กลับ
แม่เปลวฟ้าได้ฟังแล้วเต้นผ่านแทนผัว
วิ่งแล้ว เออ
เดี๋ยว
ช่วยตัดไหมให้
เขาเย็บผ้าม่าน
คุณพี่เสียงดังแปรกเลยค่ะ
เออ
เออ
อันนั้นขี้แตกจ้ะ
ไม่เป็นไร
ตัดไหมให้แล้ว
แผลปริไม่เป็นไร
ทำไม
คุณพี่ไปไปเย็บกัน
เย็บแผลเย็บแผล
ใช่เย็บแผลไง
ว่าจ้องแต่จะให้ไหมขาด
ปากดี
เขาใช้ไหมละลายอันนี้
แม่เปลวฟ้า
ไหม
ได้ฟัง
เฮ้ยไม่ใช่เวร
แล้วเต้นผ่านแทนผัว
ไหม
ไอเด็กปากกล้ามันช่างไม่กลัวมาพูดสัวว่าเสีย
เปลว
แม่พูดอะไรกันนัก
กลับบ้านไปก่อนลูก
มันไม่รู้จักเกรงใจ เฮ้ยเมื่อพ่อของเจ้านะถ้าเขาไม่ไปนะไม่ต้องมาไกลมาเกลีย เฮ้ยแม่ของเจ้าพ่อเขาน่ะไม่รักก็ให้รู้จักเสียบ้าง
เลนดี้เยอะมาก
ไม่ต้องมาคิดมาปิดบังไม่ต้องมานั่ง
พ่อ กลับบ้าน
ไกลเกลี่ย
พ่อให้กลับบ้านไปก่อนลูก
เรื่องผัวกันและเมียกัน
เปลว
เขาต้องสำคัญผู้ช่วย
เข้าใจ
พ่อเองก็ชอบเสียด้วยแม่ขโมยตัวเหี้ยเขายัดเย้ยได้ระดับพ่อเองก็รับไอเดีย เฮ้ย จะกลับก็ได้หรือยัง
เปลวกล้ากลับเลยลูก โอ้โห อ้าว ถ่ายสลูกน้ำขึ้นแล้ว
ดูเธอแม่ เปลวฟ้า
ไอ้นี่ลิ้นมันไวเหลือเกิน
เธอมีวิชารอบตัว
กล้า
เป็นคนที่ตามใจผัวเธอช่างไม่กลัวอ่อนเปรี้ย
พามันกลับบ้านไป
ไอ้กล้าก็เห็นว่าเป็นจริง ว่าเธอเป็นหญิงจอมจัดเธอทำถึงจุดโฟกัสไม่จำกัด จำเจียพอนิ้วกระดิกประตูกระเดิดมันง่ายกว่าเปิด
ทำไม
ฝาเบียร์
ตายแล้วคุณพี่
จะกลับไม่กลับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เร็ว
ถ้าพ่อไม่กลับ
กล้า
ไอ้กล้าจะตัดหัวเปลวฟ้า
เฮ้ยไม่ได้ลูก
เป็นของขวัญให้พ่อดู
เร็วกล้าไม่ได้นะอย่าของผู้หญิงลูกกล้ากล้าอย่า
พี่กลับไว้ค่ะ พี่กลับ
กล้า
กลับไว้ค่ะพี่
ปล่อยกล้าอย่าทำเขาเปลวหนีไปเปลวหนีไปกล้าปล่อยเปลวหนีไป หนีไปที่เปลวเฮ้ยปล่อยพ่อปล่อยพ่อ กล้าเฮ้ยของกู ไอ้เวน เฮ้ยของกูของกูไปของกู
ไอ้กล้าปล่อยพ่อ ไอ้กล้าปล่อยพ่อสิ
อ้าวเฮ้ อย่าให้จับได้นะ
ทำไม
ถ้าจับได้จะแทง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 ไม่นับเลย
โอ้ยแค่นี้เข็มกูก็เย็บไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วยคุณพี่ช่วยเปลวฟ้าด้วย
จะจูบเลยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณพระเดชพระ
เดี๋ยว